ทุกคนรู้ไหมคะว่าปีนี้เนี่ยทีมพวกเราไปคว้ารางวัลสตาร์ทอัพที่ หนึ่ง ระดับประเทศมาค่ะ ด้วยผลงานก็คือ Green Super Cap คาร์บอนประสิทธิภาพสูงสำหรับอุปกรณ์กักเก็บพลังงานค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเชอเบลค่ะ พิชยาภาบุญสุข นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ค่ะ สาขาปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้เนี่ยเราได้มาจากงานวิจัยของอาจารย์ค่ะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุเทนทับสวงค่ะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ค่ะ ก็คือไอเดียของอาจารย์เนี่ยคือการนำขี้เลื่อยไม้ยางพารามาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเราเห็นรอบตัวเราเนี่ยตลาดของรถยนต์ไฟฟ้า ตลาดของพลังงานสะอาดเนี่ยกำลังมาแรงใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งที่เราเล็งเห็นก็คือตัวเก็บพลังงานค่ะ ซึ่งตัวที่เราพัฒนาเนี่ยก็คือตัวของอิเล็กโทรดของ supercapacitor ค่ะ โดยเราจะนำขี้เลื่อยไม้ยางพาราค่ะ มาทำเป็นถ่านคาร์บอน เพื่อให้มีพื้นที่ผิวรูพรุนที่สูงเหมาะกับการเก็บประจุไฟฟ้า แล้วก็นำมาทำเป็นอิเล็กโทรดในการกักเก็บพลังงานค่ะ
สวัสดีครับอาอาจารย์อุเทน ทับทรวงนะครับ สาขาวิชาปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ งานวิจัยนี้นะครับเป็นงานวิจัยการพัฒนาคาร์บอนรูพรุนประสิทธิภาพสูงจากขี้เลื่อยไม้ยางพารานะครับ ผ่านกระบวนการนะครับกระตุ้นนะครับด้วยกรดและเบสนะครับเพื่อให้ได้เป็นคาร์บอนรูพรุนนะครับที่มีคุณภาพสูงนะครับ มีพื้นที่ผิวสูง มี ปริมาตรรูพรุนสูง แล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำ มีกระบวนการเตรียมที่ง่ายครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีโอกาสเป็นที่ปรึกษาให้กับ น้องๆนักศึกษานะครับไปในการแข่งสตาร์ทอัพนะครับหรือการแข่งเวทีต่างๆนะครับ ซึ่งก็พบว่าของอย่างของน้องที่เป็นที่ปรึกษาที่เอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้ต่อนะครับ ก็ได้มี ได้รางวัลสตาร์ทอัพนะครับที่หนึ่งของ ประเทศนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ สตาร์ทอัพของเพชรฟันนะครับได้รับการคัดเลือกรับทุน หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็มีไปแข่งงาน Thailand Research Expo อีกครั้งครับในลักษณะของผลงานนวัตกรรมนักศึกษานะครับที่ต่อยอดนะครับแล้วก็น้องได้ถ้วยรางวัลมานะครับได้เหรียญทอง แล้วก็ได้ถ้วยรางวัลระดับ B นะครับในกลุ่มของพลังงานแล้วก็ บี ซี จี ของ Thailand Research Expo ที่ผ่านมาครับปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม
ข้อดีของเราเลยเนี่ยหลักๆเลยนะคะคือเราอะนำวัสดุจากธรรมชาติมาทำให้เกิดประโยชน์แล้ววัสดุธรรมชาติเหล่านี้มันคือเศษเหลือทิ้งจากการเกษตรจากอุตสาหกรรมไม้แปรรูปภายในประเทศ เพราะฉะนั้นน่ะเศษเหลือที่ไม่มีมูลค่าเหล่านี้เรานำมาทำเป็นถ่านคาร์บอนเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มมูลค่าของสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นได้ค่ะแล้วก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีอุตสาหกรรมรูปแบบใหม่เกิดขึ้นมา กลุ่มลูกค้าที่เรามองหลักๆเลยก็คือกลุ่มโรงงานของการผลิตถ่านในประเทศไทยค่ะ ซึ่งกลุ่มโรงงานเหล่านี้เนี่ยเขามีวัตถุดิบเขามีเครื่องจักรในการผลิตอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการพัฒนากระบวนการเหล่านั้นเนี่ยให้เขาสามารถนำถ่านในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้กับโรงงานของเขาค่ะ แต่ว่าทางวีด้าเนี่ยก็คือช่วยเหลือในการให้นอกจากที่ว่าจะให้ความรู้เราเชิญผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ ในบริษัทต่างๆ มาให้ความรู้เราในด้านของ business หรือว่าจะให้ความรู้ของเราในด้านอื่นๆ เช่น เราทำในด้านของการวิจัยก็จริงแต่พี่วีด้าเนี่ยก็ไม่ได้แค่ให้ความรู้ด้านธุรกิจอย่างเดียว เขาก็ยังให้คำแนะนำในด้านของการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเรา และที่สำคัญคือหลังจากที่หนูตกรอบมาหลายปีมากเนี่ยพี่เขาก็ยัง cheer up เราเสมอว่าไม่เป็นไรปีหน้าก็เอาใหม่ จนที่ผ่านมาปีนี้เนี่ยพวกเราก็คว้าที่หนึ่งระดับประเทศมาได้ค่ะ ด้วยผลงานของ Green Super Cap คาร์บอนประสิทธิภาพสูงสำหรับการกักเก็บพลังงานนี้ค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากที่จะมีบริษัทธุรกิจของตัวเอง หรือว่ามีไอเดียธุรกิจแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยก็ติดต่อมาทางเพจวีด้าหรือว่าดูทางเพจของอุทยานวิทยาศาสตร์ก็ได้ค่ะ สมัครเข้ามาได้ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเอาไอเดียของคุณไปต่อยอดยังไง ก็ลองมาเข้า bootcamp กับทางวีด้าค่ะ ทางอุทยานวิเคราะห์พร้อมที่จะ support พวกเราอยู่แล้วค่ะ
วีด้าเราสนับสนุนน้องๆตั้งแต่เป็นเพียงแค่ไอเดียจนน้องๆสามารถที่จะพัฒนาเติบโตเป็นธุรกิจของตัวเองได้จริง ทั้งในส่วนขององค์ความรู้ในการเริ่มต้นธุรกิจ เงินทุนในการสนับสนุนรวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ให้น้องๆสามารถที่จะจัดตั้งธุรกิจของตัวเองได้ หากน้องๆคนไหนที่มีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เพียงแค่น้องๆข้ามผ่าน comfort zone ของตัวเองมา และมาร่วมพบเจอสิ่งใหม่ๆกับเรานะคะ